การตั้งค่าเปิด Backup Code ในรหัส Roblox ของเรา Backup Code คืออะไร คือรหัสสำรองสำหรับเข้า ไอ ดี Roblox นั่นเอง ซึ่งเวลาที่เรากดสั่ง game pass ก็จะมีช่องให้เรากรอก Backup Code ลงไปตรงนี้เลย เช่นเดียวกันกับบริการฟาร์ม เดี๋ยวเราไปดูวิธีการเอาเลข Backup Code กัน ก่อนอื่นก็มาที่รหัส Roblox ของเรา แล้วก็ไปที่ตั้งค่า กดคำว่า Setting จากนั้นให้เราทำการผูกอีเมลให้เรียบร้อย ลำดับต่อมาหาคำว่า Security จากนั้นเลื่อนลงมาด้านล่าง หาคำว่า Backup Code จากนั้นก็ทำการกด Generate ได้เลย จากนั้นก็กดดำเนินการต่อ เมื่อขึ้นแบบนี้แล้วก็ให้เราทำการเอาเลข สอง ชั้น จากข้อความในอีเมลที่เราผูกมากรอกลงไปได้เลย เมื่อกรอกเลขเสร็จให้กดคำว่า Verify ทีนี้เราก็จะได้เลข Backup Code มาเป็นที่เรียบร้อย แล้วก็นำเลขทั้งหมดมาคัดลอก จริงๆจะเป็นเลขใดเลขหนึ่งในนี้ก็ได้นะ เลือกมาสักเลขหนึ่งแล้วก็คัดลอก แล้วก็ติ๊ก save แล้ว แล้วก็กดปิดไปได้เลย ทีนี้เราก็นำรหัส Backup Code มากรอก วางลงไป แล้วก็สั่งสินค้าได้ตามปกติเลย
ฟังดูอาจจะยุ่งยากแต่เราทำแค่ครั้งเดียว
เติมครั้งต่อๆไปเราก็ใช้โค้ดเดิมได้เลย
ซึ่งเราก็ save เก็บไว้นะ จะได้มาใช้ครั้งต่อๆไปได้อย่างง่าย
สำหรับใครที่ไม่สะดวกจะทำ Backup Code เนี่ยก็สามารถเติมแบบเดิมปกติได้เลย แต่เพียงแค่มาชี้ช่องทางที่ทำให้ได้เร็วมากกว่าเดิม
แต่วิธีนี้จะสะดวกและรวดเร็วมากกว่า
ทำไมถึงต้องทำ เนื่องจากว่าบางทีเข้ารหัสลูกค้าแล้วก็จะมีอาการติดยืนยันแบบนี้ ซึ่งต้องรอลูกค้ากดยืนยันในมือถือเพื่อให้แอดมินเข้าไปดำเนินการไม่ว่าจะเป็น game pass หรือบริการฟาร์มทำให้งานนั้นล่าช้า ถ้าทำแบบนี้จะไม่ต้องมารอยืนยันจากลูกค้าอีกต่อไป โดยเฉพาะบริการฟาร์ม ถ้ามี backup code ให้แล้วเนี่ยเราก็สามารถเริ่มงานได้เร็วขึ้นนั่นเอง ลองไปทำตามกันดูได้ ถ้างงตรงไหนก็ทักมาถามที่ทางเพจได้เลยนะ Bubbleshop ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ